ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะ ผมอยู่บ้านคนเดียว แล้ว ผมก็ เหมือนรู้สึกว่า ไม่ไม่ ผมไม่อยากจะพูดเลย แต่ เหมือนเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว สั่นอะไรเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับก็ผมปิงนะครับ แล้วนี่ก็
ป้อครับ
เกียร์ที่จบไปเห็นไหมครับว่ามันคือผีจริงๆเป็นผีอะไรครับ <laughs> ผีสปองบ๊อบครับ นี่ครับหมอนสปองบ๊อบนะครับ อยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันโดยการกดไลค์ที่เพจของเราหรือว่าแชร์เพจของเราให้กับเพื่อนๆของทุกคนนะครับนี่เราก็จะสุ่มจากไลค์มาเพื่อที่จะได้หมอนตัวนี้หมอนตัวนี้ไว้ทำอะไรบ้างครับคุณป้อ
สามารถใช้นอนได้
ครับ
ไอ้เหี้ยกูไปต่อไม่เป็นจริงว่ะ
อ่าใช้นอนได้นอนยังไงครับ นอน
จะโชว์ให้ดูครับ
ครับ นี่นะฮะก็เป็นของที่ระลึกจากเราครับ เอส เอ็ม ซี Film นะครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
ครับขอให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะครับ
ใช่ป่ะ เออตกลงแม่งพูดได้แค่นี้
คุณเรียกผมมาทำไมอ่ะ
<laughs> ผมก็ว่าคุณพูดได้แค่นี้ครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับโชคดีครับ เชี่ยแพ้เลย ฟอนมึงหน้ายิ้มอ่ะมึงยิ้มทำเหี้ยอะไร เอาใหม่ action ใหม่
สามสองหนึ่ง action
ขออีกรอบ